สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนเนาะมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่า สูตรหวยห้าเก้าหลังจากที่ หยุดไปประมาณ สามสี่มื้อเนาะ โอ้ยบ่ได้ลงคลิปจักมื้อเดี๋ยวมื้อนี้มาลุยกันกับสูตร รวม ดับ เลขล่างอ้าว เอาก่อนสิไปเฮ็ด เลขดับเนาะเดี๋ยว อันนี้ก็ ช่องทางนี้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะ เพื่อ เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ อ่ะ เป็นแค่แนวทางซื่อๆเนาะแล้วก็ไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลบ่สนับสนุนการพนัน มื้อนี้อ่าเดี๋ยวลุย ดับ หลักสิบล่างก่อนอันดับแรก ล่าสุดงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมออกไปที่ หนึ่งหก ดับ หลักสิบล่างเฮาก็คือ เลขสามเลขหกซึ่งหลักสิบก็คือเลขหนึ่งอันนี้ก็ ผ่านไปอีกงวด ต่อไป งวดวันที่สิบหก สิบหกกรกฎาคม เดี๋ยวเอา ใกล้ๆสักหน่อย สิบหกกคหกหก ดับของเราก็อยู่ที่ เลข เจ็ด อ่าตัวแรกดับไปที่เลขเจ็ด ส่วนตัวที่สอง ดับอยู่ที่เลข ศูนย์ อ่ะ ดับสิบล่างสองตัวสูตรแรก ตัวที่หนึ่งดับที่ เลขเจ็ด อีกตัวที่สองดับอยู่ที่เลขศูนย์ เข้ามาแล้วสิบสองงวด ถ้างวดนี้เข้าอีกก็จะเป็นงวดที่สิบสาม เลขดับสิบล่างสองตัว อ่ะ ต่อไป ดับหน่วยล่างก็คือตัวที่สองเนาะ งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมออกไปที่หนึ่งหก ซึ่งเลขดับเฮาให้ที่เลขเก้า หลักหน่วยก็คือตัวที่สองคือตัวนี้ก็เข้าไปอีก เข้ามาแล้วสิบเอ็ดงวด อ่ะ ยังไม่หลุด ต่อไปงวดที่สิบสอง งวดที่สิบสอง ดับหน่วยล่าง หนึ่งตัว ดับอยู่ที่เลขสาม อ่า สิบหก กคหกหก ดับหน่วยล่างหนึ่งตัว ดับอยู่ที่เลขสาม งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่า ต่อไป นี่นี่นี่ อันนี้ก็เด็ด ยังบ่หลุดคือกัน ดับ อันนี้คือดับทั้งหลักสิบและหลักหน่วยล่าง สองสูตร ก็เข้ามา ยังบ่ทันได้หลุดคือกัน นี่สถิติอยู่ตรงนี้เลย ยังงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เลขออกอยู่ที่หนึ่งหก ดับสิบหน่วยสูตรแรกสูตรที่หนึ่งให้ที่เลขแปด อ้าว ผ่าน ดับ สิบหน่วยสูตรที่สองให้ที่เลขสาม อันนี้ก็ผ่าน งวดออก งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบหกเลขก็ออกไปที่หนึ่งหกอ่าผ่าน ต่อไป งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก สูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งดับที่ ดับที่เลข สอง ต่อไปสูตรที่สอง สูตรที่สองเดี๋ยวขอทำก่อน ลืมเฮ็ดไว้ สูตรที่สองก็ หก อ่ะ สูตรที่สองน่าจะตกที่เลข เลขศูนย์ อ่ะ สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ดับสิบหน่วยล่างสองสูตร สูตรที่หนึ่งดับที่ เลขสอง สูตรที่สองดับที่เลขศูนย์ อ่ะ เนาะ เอาไป พิจารณาเบิ่งแต่ว่าตั้งแต่ที่เฮ็ดมานี่ก็คือ ทั้งหมดสี่สูตรก็คือยังบ่ทันได้หลุด ยังบ่มีสูตรใดหลุดเลยทั้งเลขหลัก ดับหลักสิบล่าง ดับหน่วยล่าง แล้วก็ดับ สิบหน่วยล่างสองสูตรอ่ะ เอา คลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายก็มีส่ำนี้เนาะเอามาฝากกัน ก็บ่ มีหยังก็ขอให้ ท่านผู้ชม ทุกคนโชคดี รวยๆถูกหวยกันทุกคนเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ